ใช่พี่จะถามว่าไอ้กาแฟเนี่ย หนูใส่แค่กาแฟกับไอ้นี่ได้ไหม กับนมเมจิ อันเนี้ยนะ
อันนี้มันคุกกี้มะเคียโต
มันมีคุกกี้ด้วยเหรอ
มันเป็น
อ๋อไม่เอาคุกกี้ได้ป่ะ
งั้นก็
เป็นน้ำฟ้าฟ้าน่ะพี่
กาแฟ เอออันนี้ก็ได้มันเคียโต้
งั้นก็มาเคียโต้ธรรมดานะคะ
จ้ะไม่หวานเนาะ
แก้วเล็กนะคะ
แก้วเล็ก
แก้วเล็กหรือแก้วเล็กคะ
แก้วเดียวแก้วเดียว ไม่อยากสะสมแล้ว หนูใช้นมเมจิใช่ป่ะ คนลดน้ำหนักก็จะเรื่องมากหน่อยนะ
อเมริกาโน่ก็โออยู่นะพี่
พี่ถ่ายนะ อเมริกาโน่มันเบื่อแล้วไง กินอยู่
เป็นไอ้นี่ก็ได้อเมริกาอเมริกาโน่น้ำผึ้งอ่ะ
เบื่อ อเมริกาโน่
เพื่อสุขภาพใช่
อ๋อ ได้ มันไม่ทันละเขาเทไปละ วันหลังวันหลัง ตัวเองมีน้ำผึ้งเหรอ
นี่จ้ะ อร่อยอยู่นะพี่มันหวานหวานเลยนะหอมอ่ะ
หอมน้ำผึ้งใช้น้ำผึ้งแท้เลยใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ของจิรดาค่ะ
ของจิตรลดาด้วย
แท้หรือเปล่าไม่รู้
เออ <laughs>
น่าจะแท้อยู่มั้งจิรดา
จิตรลดาเลยนะ ไม่แท้ได้ไง อันนี้ก็มา นี่ร้าน ส้มตำเจ้าประจำค่ะ จะสั่งเขาเนี่ยตำข้าวโพด ผสมมะละกอ เอ่อเค็มน้อย เค็มน้อยหวานน้อยเน้นเปรี้ยวไม่ชูรสนี่แล้วก็หนังอก นี่สะโพกไก่ค่ะไม่เอาหนังนี่แม่ค้าเขาก็ใจดีด้วยตำตำตำอันนี้กำลังซื้อเผื่อน้องที่ทำงาน หิวมาก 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 อืม มื้อแรกของวันค่ะ ต้องรีบกินแล้วรีบ ลุยงานสิ้นเดือน อืม อืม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  อืม อร่อยแบบ จะบอกว่าอร่อยแบบจืดๆก็ไม่ใช่นะ มันมีรสชาตินะคะ อร่อยแล้วเนี่ย เปรี้ยวหวาน อืม เพียงแต่มันไม่หนักเค็มไง มันไม่หนักเค็ม อืม ไข่ อืม อืม